ขอกอดหน่อย ตั้งใจทำงานนะครับที่รัก ว่าเสียดายจัง แทนที่วันหยุดจะได้อยู่ด้วยกัน
เอานะเดี๋ยวฉันรีบไปทำงานเสร็จแล้วฉันรีบกลับนะ
ครับ
ไปละ
บ๊ายบาย
มีอะไร
พี่ ช่วยเอารถไปจอดที่ออฟฟิศให้ฉันหน่อย
เอา แกก็ขับไปเองสิ
เอานะช่วยฉันหน่อย ฉันกำลังสงสัยว่าพี่โอ๊ตมันมีชู้อะ พี่โอ๊ตซื้อสร้อยเพชรให้ใคร สามีคุณกำลังนอกใจคุณ
ยิ้ม พี่กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ
ยิ้ม ยิ้ม นี่เลขาคนใหม่พี่นะ
พี่เปลี่ยนเลขาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฉันมาทำงานได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ พี่โอ๊ตเขา คุณโอ๊ตนะคะ เขาดูแลฉันเป็นอย่างดีเลย
กลับไปก่อนไป
ค่ะ
ยิ้ม เข้าบ้านกันดีกว่า มันร้อน ไป โอ้ย
พี่โอ๊ต ถ้าพี่จะมีคนอื่น พี่บอกฉันตรงๆก็ได้นะ ฉันไม่ล้างพี่หรอก
โอ้โหยิ้ม คิดอะไรเนี่ย พี่มีของขวัญจะให้ อ่ะ สุขสันต์วันครบรอบ6 ปีของเรานะ แหมสวยใช่ไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ขอไปอาบน้ำก่อนนะ
พี่โอ๊ตต้องแอบกิ๊กกับอีเลขาคนใหม่แน่เลย แล้วใครเป็นคนส่งข้อความมา ฉันต้องรู้ให้ได้
ถ้าแกสงสัยว่ามันมีชู้ แกก็ถามมันไปตรงๆสิ
พูดไม่คิดอีกแล้ว แล้วคนที่คิดจะนอกใจที่ไหนเขาจะมาบอกกันตรงๆเรา แล้ว
เออ
ถึงที่ทำงานแล้วนี่ น้องแพมจ๋า พี่คิดถึงที่สุดเลย เดี๋ยวพี่ไปหานะจ๊ะ จ้า จัดให้แจ่มเลยพ่อ น้องแพมจ๋า ใจเย็นสิ
พี่โอ๊ต ดูสิ มีทิชชู่ตามรถพี่มาด้วย
เฮ้ย จริงด้วย
หรือว่า เมียพี่สงสัยว่าพี่มีชู้หรือเปล่า
ใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะ แฟนพี่ยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลย
พี่ถึงขั้นต้องติด GPS เมียเลยเหรอ
ก็เราจะได้อยู่กันอย่างสบายใจไงจ๊ะ
ฉลาดมากเลยค่ะ
แต่งงานกันนะ
ค่ะ
นี่พวกแกสองคนแอบกิ๊กกันมานานแล้วใช่ไหม พี่จะแต่งงานกับมันเหรอ ฉันคบกับพี่มา5-6 ปี พี่ยังไม่ค่อยเอ่ยถึงการแต่งงานเลย
ยิ้มมาได้ไงอะ ใจเย็นก่อนนะยิ้ม
GPS ที่พี่ติดมอไซค์ฉัน เพื่อที่จะได้มาอยู่กับนางนี่อย่างสบายใจใช่ไหม
ยิ้มเข้าใจผิดแล้ว พี่กะว่าจะขอเซอร์ไพรส์แต่งงานยิ้ม พี่กลัวยิ้มจะกลับมาก่อน แล้วแผนจะแตกอะ นี่ไง ชื่อยิ้ม
พี่ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย ฉันเห็นใบเสร็จร้านเพชรที่พี่ไปซื้อสร้อย ต้มหูที่พี่ให้ฉัน มันก็เป็นแค่ของแถม
สร้อยเส้นนั้น พี่ไก่ซื้อมาให้ยิ้มมาแหละ แต่พี่กลัวว่ายิ้มจะไม่ชอบ ก็เลยให้แพมใส่ไปให้ดูก่อน แต่ดูท่าทางแล้ว ยิ้มไม่น่าจะชอบอ่ะ เพราะว่าทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวซะขนาดนั้น พี่ก็เลยเปลี่ยนเส้นใหม่มาให้นี่ไง
จริงเหรอ
จริงสิ เซอร์ไพรส์นี่พี่ตั้งใจมากนะ อยากให้ยิ้มประทับใจที่สุดอะ
ขอบคุณนะคะพี่โอ๊ต
ไปก่อนเร็ว
แล้วเจอกันนะ
พี่รักยิ้มที่สุดเลย